เมื่อพวกเรา มีชีวิต ที่เกิดมาแล้วนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงพยายาม อดออมประหยัด ให้มาก เพื่อจะได้ให้ มีอนาคต ที่ดีขึ้น ถ้าวันนี้ เรารู้จักคำว่าอดออม รู้จักคำว่าประหยัด รู้ว่าอะไรควรใช้จ่าย อะไรไม่ควรใช้จ่าย ขอให้เราอย่าไปหลง กับสิ่ง โลกียะ ที่มันหลอกล่อ บางคนนั้น ใช้ เงิน โดยไม่ได้คิดคำนึง ถึง ความทุกข์ที่จะมีภาย เบื้องหน้า ขอให้พวกเรานั้น จงพยายามอดออมเอาไว้ เพื่ออนาคต ที่ดีของเรา เมื่อเราอดออมดีแล้ว ก็ขอให้เราอดทนให้ได้ ถ้าเราอดทน ต่อสู้ กับอุปสรรค ต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับการงาน ที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราอดทนเป็น เมื่อเราอดทนเป็นแล้ว เราอดทนเพื่ออะไร เพื่อให้ผ่านพ้น จากอุปสรรค ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเรารู้จักคำว่าอดทนก็คือขันติ ถ้าเรามีขันติ เราจะทำอะไรนั้น ย่อมสำเร็จ เพราะว่า ขันติคือความอดทนอดกลั้นนั้น ถ้าเราทำแล้ว เราก็ จะมีแต่ความสุข ถ้าเราอดกลั้น ให้อยู่นั้น เมื่อ เราต้องทำงาน อยู่ร่วมกับคนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราต้องพบปะผู้คนมากมายก่ายกอง เมื่อเราทุกคน พบกับผู้คนมากมายก่ายกองแล้ว บางครั้ง การพูดจาพาทีของแต่ละคนนั้น อาจจะไม่ถูกใจเรา ขอให้เราจงพยายาม มีความอดกลั้นอดทน ให้ได้ เพื่อให้การงานนั้น สำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดี สามอดเพื่อชีวิต คืออดออม อดทน อดกั้น ถ้าเราเอาสามอย่างนั้น มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ชีวิตของเรานั้น ก็จะพบแต่ความเจริญ ก็จะพบแต่ คนดีมีศีลธรรม และก็จะพบ แต่ความสุข เมื่อเราต้องการความสุข เราก็ต้องสร้างสุข ให้เกิดขึ้น ภายในใจของเรา เพราะว่าใจของเรามีความสุขแล้ว ทุกอย่างนั้น ก็จะมีแต่ความสุขตามมา ขอให้พวกเรา จงพยายามทำให้ได้สามอด แล้วเราก็จะมีแต่ความสุข